สวัสดีนะครับผมก็ จะมาแจกโปร Free Fire นะ โปร Free Fire นะ โปร Free Fire ฟังก์ชันภาษาไทยนะ ผมก็จะไป แจกนะ reset เครื่องนะมัน reset นะครับ ยังไม่หมดอายุนะครับ ไอโปรตัวนี้มันยังไม่หมดอายุนะ ถ้าจะหมดอายุก็ ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ก็นานมากๆเลยนะครับก่อนที่จะมันจะหมดอายุ เป็นโปรฟรีที่ดีมากๆ ไม่มีวันหมดอายุนะครับ มั้งนะ ไม่หมดอายุ ยังไม่หมดอายุนะครับ โปรยังไม่หมดอายุปะซ่าน
โคตรช้าเลยไอ้นี่
คีเนอร์ คีเนอร์วะซ่าน โอ้โหโลดตาจังเลย มันสิได้ยินเสียงบ่อ่ะ บอกว่าจะบนในหูฟังอันนี้
สิไปว่างใส่เอกสารเอาแล้วแล้ว
อ้า
เออแล้วระว่างไว้หัน เออไป หันไปห้อนก็เปิดเอาเด้อพัดลมเบอร์ใหญ่หน่อยเครื่องใหญ่
โอ้
เบิ่งหนังต่อ
ว้าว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  ให้ท่านผู้ชมรอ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  ไปหาคนข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนลำน้อย ขนาดเข้าเกมยังสองนาทีแล้วนะเนี่ย ทั่วไปเลยนะครับ เกาะสวรรค์
มันไม่ใช่คนไอ้เหี้ยมันเป็นซอมบี้อย่าไปช่วยมันนะ
เงียบเงียบนี่คนจะอัดคลิปคนอัดคลิปอยู่เออ
อะไร ฮะฮะฮะ
อืมอะไร
นี่
อัดคลิปอยู่
นี่
จะเอาไปประจาน <laughs> โอ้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 ค้างกูว่าแล้ว ค้างก็เข้าใหม่นะ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยาวมาก ไม่ขี้เกียจยาวมาก โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย